เห็นนี่แหมหม่องหม้อนี่ ถ่ายไปเนี่ย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว บัดนี้เอาอีกระปูเน่านี่พี่น้องจ๋า อันกระปูเน่า แต่บ่ได้หยิกไว้คันไถนาเด้อจ้า ซื้อมาจากตลาดหยิกไว้อยู่บ้านนี่แหละจ้า
มันตายเอง
โอ้ มันตายเอง บัดนี้สองตัวนี้ก็สิใส่นำกันจ้า อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง ของกิน ลงไปเลยจ้า อีกสองตัวเดี๋ยวก็สิปรุงบัดนี้ อันนี้แม่นแกงใส่ปลาดุก ทางลาวข่อยเขาสิมักใส่ บ่ใส่หมู กระดูกหมูก็สิใส่ อุ้ย ใส่กระดูกหมูเน่าแฮงแซ่บ คันคนลาวเขาสิฮู้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ด
หนอนไตบ่
บ่จ้า เขามีวิธีจ้า เฮ็ดกระดูกเน่า
ว่าหนอนไต
สูตรของทางลาวแน่นอนจ้า สูตรของทางลาวแน่นอนค่ะ นี่ รัวๆ เลยค่ะ เดี๋ยวสิปรุงเด้อจ้า บัดนี้ถ้าเบิ่งตอนปรุง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งปิดนะคะ จะปรุงแล้วค่ะ
คือยายพันธุ์เฮ็ดบ่เนาะ
คือจ้า ลูกแม่ยายพันธุ์ก็ต้องคือแม่ยายพันธุ์เฮ็ดแน่นอนจ้า เผลอๆ แซ่บกว่าแม่ยายพันธุ์จ้า
คือแม่เฒ่าเฮ็ดบ่ว่าซั่น แม่เฮ็ด
คือฮอดหลายแม่เฒ่าเฮ็ดอันให้กินนี่เด้อจ้า หนึ่ง
ปอด
หนึ่งครึ่ง
ใส่หลายแซ่บหลาย เคยได้ยินบ่
เออ อันผงยายชูนี่แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า ไผมักน้อยใส่น้อย ไผมักหลายใส่หลาย ใส่เข้าไปค่ะ
สวย อันสวย อันสวย
อันขึ้นไลฟ์สดนำคุณพี่อันกับคุณพี่ปอกับน้องบุ๋มกับสองยายกับเค้กกอบจ้ะพี่น้องจ๋า เฝ้า บ่แม่นเฝ้าดอกจ้า ขึ้นไลฟ์สด ปลาแดกอยู่ไสน้อคุณยาย
มงลง
ปลาแดกอยู่ในปุกล่ะค่ะปลาแดกอยู่ในปุก
มงลง
เอา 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 เอาอยู่หั่นละมือ บ่ต้องมาอายเขาเพิ่น โอ้ยมือ
เอาสิหาปลาแดกอยู่เนาะ
ปลาแดกอยู่ในตู้เย็นค่ะ ปรุงแล้วค่ะ
อยู่ในตู้เย็น
ตาลนะมาลูก
โอ้ย มาอีกแล้วเธอ
ใคร
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์
นี่เด้อจ้าพี่น้อง หุ่นตอนเห็นบ่คะ เห็นบ่คะ แต่บ่มีอันเจ้าของอันจองเด้อจ้า อันนี้สะอาดจ้า บ่มีการมีเจ้าของเจ้าเกิงค่ะ เฮ็ดอย่างดีค่ะ เดี๋ยวอย่าปรุงนะคะ ปลาแดกอาจจะไม่พอ เบิ่งแน่คุณน่ะ แต่เสียดายบ่มีอันไผอีตูเด้เนาะ
เออ มงลง
เด้
มันมือ
เก็บเธอ
มัน
เออ
แม่ไปที่ตู้น่ะ
แห้งหมดต้นแล้ว
โอ้ยแห้งไปกินเลยค่ะ
อยู่พุ่นบ่มีบ่คุณยายสวี
มีต้นเดียวนั่นแหละ
มีต้นเดียวเลยค่ะ
โอ้ย เสียดาย เน็ตกลับจากบ่อตกปลาเนาะจ้ะพี่น้อง วุ่นวายแน่ได้มื้อนี่ เขาเจ้าอันดื่มน้ำซานำ มันก็สิแลวุ่นวุ่นวายวายแน่จักหน่อยค่ะ เขาดื่มน้ำชามันก็สิวุ่นวายแน่ อุ้ย แต่กลิ่นนี่เด้ จวด มาเด้อจ้า พี่น้องที่อยู่เมืองนอกเมืองนามาเบิ่งเนี่ย จวดจวด ซิมแหน่จักหน่อย เลิศ แซ่บเลยจ้าพี่น้อง ใส่เกลืออีกจักหน่อยก็แซ่บ ใส่เกลือ อุ้ย หัวหน้า